เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์ จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมา มารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
วันที่ สิบสี่ พฤษภา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาไทยโหวตคนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์ เลือกคนดีเข้ามาในสภา เตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมบัตรประชาชน หรือหลักฐานอื่น ๆ ของทางราชการ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก มีบัตร สอง ประเภท แบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ กากบาทลงคะแนนณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สามารถเช็คหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอป Smart
มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
อ่านะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับแบบ เพลง ก่อนที่จะเรียนนะครับ คนอาจจะรู้แล้วแหละว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะครับสำหรับชั้นป .สี่ สมองไวอยู่แล้วใช่ไหมลูก สมองไวอยู่แล้วใช่ไหม นะครับเรียนอย่างมีสนุกลุกนั่งสบายเข้าใจสาระต้องเรียนกับครูปอนเท่านั้นนะครับ อ่ะ นะครับอ่ะทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องอะไรนะ การเลือกตั้งนะครับนอกจากการเลือกตั้งนะครับทุกคนก็จะได้รู้สาระอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ะ นะครับ ไหนเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที อยากให้ดีต้องปรบดังๆปรบไปด้านซ้าย ย้ายไปด้านขวา ปรบไปด้านหน้า หัวเราะฮ่าฮ่าดังดังฮ่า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 หัวเราะฮ่าฮ่าดังดังฮ่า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 หัวเราะฮ่าฮ่าดังดังฮ่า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  ปรบมือห้าครั้ง โอเค หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเมืองทุกเรื่องใดทุกสิ่งอย่าประวิงเรื่องใดกันเล่าจงปรบมือพลัน จงปรบมือพลัน จงปรบมือพลัน พังงอกหัวพัน พลังงอกหัวพัน กระทืบเท้าพัน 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 จงตบโต๊ะดังๆ ตบโต๊ะดังๆ ปรบมือดังๆ ปรบมือดังๆโอเคเก่งมากเลยนะครับ ลูกๆของเราตั้งใจดีมากเลยป สี่โอ้เยี่ยมมากนะครับไม่ชื่นชมได้ไงเนาะน่ารักอย่างนี้นะครับคุณครูคนสอนก็หล่อด้วยนะครับ <laughs> นะครับพวกเรานะครับอันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องของการเลือกตั้งเนาะทีนี้คุณครูทวนรอบที่แล้วซิว่า อำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นอำนาจของใครนะใครรู้ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของใครนะใครรู้ อ่ะลองตอบสิ อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทยอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขโดยใช้อำนาจผ่านทาง รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและก็ศาล อะไรอีกนะอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารอำนาจตุลาการเห็นไหมทบทวนแล้วเดี๋ยวเข้าใจ นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนต่อเนื่องจากภาพที่แล้วนะครับก็คือวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการเลือกตั้งในเรื่องของการเลือกตั้งในเรื่องอะไรนะการเลือกตั้งนะครับ เอ้าการเลือกตั้ง คืออะไรการเลือกตั้งก็คือการสรรหาบุคคลเพื่อให้เป็นผู้แทนของตัวเราเอง กับหลายๆคนนะครับอันนี้ก็คือการสรรหาบุคคลให้เป็นผู้แทนดำรงตำแหน่งด้วยการลงคะแนน เช่นอะไรบ้างลูกใกล้ตัวเรามากที่สุดคือ เลือกประธานนักเรียนใช่ไหม เราจะต้องเลือกผู้แทนมาออกสิทธิ์ออกเสียงมีปัญหาอะไรครับประธานนักเรียนต้องไปคุยให้พวกเรานะไม่งั้นถ้าประธานนักเรียนไม่คุยเราครั้งหน้าเราจะไม่เลือกอีกแล้วอ่าเห็นไหม การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอะไรอีกลูกเลือกผู้ใหญ่บ้านเลือกกำนันเลือกอะไรอีกลูก อบต. แบบเนี้ยนะครับ เพื่อให้เป็นผู้แทนของเราไปออกสิทธิ์ออกเสียงไปบริหารจัดการ นะครับ โอ้นะครับนี่ก็คือการเลือกตั้งสาเหตุที่ต้องมีการเลือกตั้งเพราะอะไร จำนวนราษฎรหรือประชากรในท้องถิ่นมีจำนวนมากทุกคนไม่สามารถเข้าไปบริหารงานได้ทั้งหมดจึงต้องมีผู้แทนไปทำหน้าที่การบริหารราชการในระดับท้องถิ่นในระดับประเทศอ้าวใช่ไหม นักเรียนจะให้คนไทยเราเจ็ดสิบกว่าล้านคนนี่ไปนั่งในสภานี่ โอ้กว่าจะประชุมเสร็จกว่าจะโหวตเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้แทนเขตผู้แทนหมู่บ้านผู้แทนนายกอบต.ผู้แทนจังหวัดหรือผู้แทนสสเนี่ยที่เรียกว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรเนี่ยเข้าไปเป็นตัวแทนในการบริหาร นะครับในระดับท้องถิ่นหรือระดับประเทศก็ว่ากันไปนะครับ นี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ต้องมี ผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่เพราะว่า ประชากรเรามีจำนวนมากใช่ไหมลูกไม่สามารถเข้าไปบริหารงานได้หมดเราก็ต้องเลือกผู้แทนของเรานี่แหละไปบริหารงานแทนนะครับ อ้าวต่อไปนะครับการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของชาวไทยทุกคนนะครับการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของชาวไทยทุกคนเป็นการแสดงออกถึงการใช้อำนาจอธิปไตยของคนไทยตามบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญโดยทั่วไปเห็นไหมเมื่อเขาให้อำนาจเรามาแล้ว อำนาจอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยอยู่ในปากกา ด้ามเดียวของเราเนี่ย เราต้องไปกาคนที่เราชอบ ไปกาคนที่นโยบายดีที่จะทำให้ประเทศชาติเราพัฒนาได้เห็นไหมเราจึงต้องใช้อำนาจนั้น ให้ถูกต้องและก็ครบถ้วนนะครับตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ มาดูเรื่องต่อมานะครับการเลือกตั้งมีสองประเภท ประเภทแรกคือการเลือกตั้งในระดับชาติ การเลือกตั้งในระดับชาตินั้นนะครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่พิจารณาอะไรเลือก การออกกฎหมายสสมีที่การออกกฎหมายนะลูกตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แล้วคุณครูครับ ต่อไปเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นมีอะไรบ้างครับ แต่ใกล้ตัวเรามีอะไรบ้างลูก เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน เลือกตั้ง สมาชิกอบต.หรือสอบต.เลือกตั้งนายกอบต.อย่างเราอยู่อบต.อะไรลูก เออ นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นก็คือการเลือกตั้งผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นเข้าไปทำหน้าที่และออกข้อกำหนดข้อบัญญัติ นะครับของท้องถิ่นนั้นๆให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน ไม่ใช่จะไปออกมั่วซั่วนะ เออ ไม่ใช่ได้เป็นนายกอบต.แล้วจะไปออกกฎหมายมั่วซั่ว ไม่ว่าจะเป็นสสหรืออะไรก็ตามนี่จะไปออกกฎหมายมั่วซั่วไม่ได้นะ ต้องฟังเสียงอะไรลูก ฟังเสียงประชาชนครับ เมื่อเราเป็นประชาชนแล้วเราอยากได้แบบนี้ นะครับ เราอยากได้แบบเนี้ย กฎหมายแบบเนี้ยได้ไหมครับ เดี๋ยวพวกเราจะโหวตให้เอง ประชาคมกันหน่อยครับผมมาประชาคมหน่อย ฟังเสียงหน่อย นะครับ อยากได้กฎหมายแบบนี้พวกเราชอบครับ กฎหมายเนี้ยพวกเราจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เห็นไหมประชาชนเขาออกสิทธิ์ออกเสียงมาแล้ว เมื่อเราทำหน้าที่ออกกฎหมายเสร็จเขายินยอมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนะ อ่านี่ก็คือกฎหมายที่มีความสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งมีกี่ระดับนะ มีสองระดับสองประเภท ประเภทแรกคือเลือกตั้งระดับชาติ ก็คือเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส นะครับ การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นก็คือเลือกผู้บริหารเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นเช่นสอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรก็ว่าไป หรือนายกอบต.ก็ว่าไปนะครับ ที่ใกล้ตัวเราแบบนี้นะครับ อ้าว เรามาดูบทบาทของพลเมืองไทยในการเลือกตั้ง หน้าที่สำคัญในการเลือกตั้งของพลเมืองไทย ที่ต้องปฏิบัติมีดังนี้ ผู้ที่มีสัญชาติไทย มีสัญชาติไทยนะลูกนะ มีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีลูก สิบแปดปี จะต้องไป อะไรลูก เลือกตั้ง อืม คุณครูคะ หนูอายุ หนูป สี่นะคะ หนูอายุแค่สิบขวบค่ะ ผมป ห้าครับ ผมอายุสิบเอ็ดครับ ผมไปเลือกตั้งพรุ่งนี้กับเขาได้ไหมครับ ไม่ได้ ครับ เพราะต้องอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีนะ สิบแปดปีลูก เออ คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะกฎหมายบัญญัติไว้แล้ว นะครับ ว่าคนไทยที่มีสัญชาติไทยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ อย่างเราเรานี่ ป สี่ ป ห้า ป หก นี่ยังเลือกไม่ได้นะลูก ยังไม่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเลือกนะครับ อ้าว ต่อมามาดูข้อต่อมาลูก สอง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ฟังการปราศัยพูดคุยหาเสียงแลกเปลี่ยนความคิดทางการเมือง เพื่อตัดสิน ใจเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถคนดี คนที่เสียสละเพื่อประเทศ ไปทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม อ้าวเห็นไหมเราต้องรับฟังนโยบายของเขาเขาจะต้องมาหาเสียงให้เรา มาพูดสิคุณได้เมื่อคุณจะเข้าไปเป็นสสเนี่ยคุณจะทำหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ หรือ แม้กระทั่งอะไรลูก แม้กระทั่งอะไร เลือกตั้งประธานนักเรียนเขาจะต้องแสดงนโยบายเขาต้องมาหาเสียงใช่ไหมลูกสวัสดีครับ ผม นายปัญญากำเนิดขอนแก่นครับผมจะมาสมัครเลือกตั้งประธานนักเรียน เมื่อผมได้เป็นประธานนักเรียนผมจะปฏิบัติตาม นะครับ ตามกฎของโรงเรียนและก็จะนำพานักเรียนทุกคนออกกำลังกายทุกๆเช้าเก็บขยะทุกๆวัน รักษาความสะอาดโรงเรียนช่วยกันครับ อ้าวเห็นไหมเมื่อฟังนโยบายเสร็จแล้ว เออมันดีต่อโรงเรียนว่ะมันดีต่อส่วนรวมว่ะเราถึงไปกานะลูก อ้าวเห็นไหม ใครชอบคนไหนกาคนนั้นชอบคนนี้กาคนนี้ชอบคนนู้นกาคนนู้น นะครับเห็นไหม สามนะครับไม่รับเงินหรือสิ่งของจากหัวคะแนนเพื่อแลกกับการลงคะแนนเห็นไหมลูกเราจะไม่รับ เงิน จากผู้มาหาเสียงโดยเด็ดขาดเป็นการกระทำอันผิดกฎหมายและผิดต่อเจตนารมณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างยิ่งเลยนะ นะครับเพราะนั้นอย่ารับเงินอย่ารับเงิน อย่ารับเงินและก็อย่ารับเงิน โดยเด็ดขาดนะครับ สี่วางตัวให้เป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อ้าว สวัสดีครับผมจะเลือกคนนี้ครับ ใครจะมายุ่งกับคนนี้ไม่ได้ ผมจะต้องเลือกคนนี้จะต้องได้เป็นคนนี้จะต้องได้เป็นประธานคนนี้จะต้องได้เป็นประธานครับอย่ามาเลือกนะเอ็งอย่ามาเลือกนะเอ็งอย่ามาเลือกนะ เอ็งอย่ามาเลือกคนนั้นนะ ต้องเลือกคนนี้เพราะคนนี้เราชอบได้ไหมลูก เออ ไม่ได้นะครับเราต้องวางตัวเป็นกลาง ชอบคนไหนเอาไว้ในใจลูก ชอบคนไหนเอาไว้ในใจเวลาเลือกเวลาเข้าไปกา ค่อย ไปกาในบัตรแล้วค่อยเลือกผลที่ได้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับเราได้เลือกคนของเราไปแล้วนะครับใช่ไหมลูก อ้าว ไม่ชี้นำชักชวนอะไรก็ว่าไปเนาะ ห้าก่อนวันเลือกตั้งต้องตรวจสอบรายชื่อของตนว่าอยู่หน่วยเลือกตั้งใดสถานที่ใดเพื่อไปได้ถูกต้องโดยไม่เสียเวลา ไหม พอไปหน่วยเลือกตั้งเราต้องตรวจสอบชื่อของเรา นะครับว่าเรามีสิทธิ์ อยู่ในหน่วยนี้ไหมใช่ไหมเมื่อมีสิทธิ์เสร็จแล้วหกวันเลือกตั้งให้ไปลงคะแนนตามขั้นตอน ต้องถือบัตรอะไรไปด้วย บัตรประชาชนหรือบัตรที่หน่วยงานรัฐออกให้เท่านั้นเอาไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อใช้ในการเลือกตั้ง นะครับ หลังวันเลือกตั้งติดตามผลการเลือกตั้งการทำงานของผู้สมัครว่าได้ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้หรือไม่ อ้าวเห็นไหมครับลูก เขาได้ทำตามสิ่งที่หาเสียงไว้หรือไม่อย่างเช่นประธานนักเรียนเนี่ยเราเลือกประธานนักเรียนผมปัญญากำเนิดขอนแก่น จะพานักเรียนอะไรลูก ทำความสะอาดทุกวัน โรงเรียนเราจะได้สะอาดทุกวันออกกำลังกายทุกวัน เขาได้ทำไหม เออเผื่อเขาไม่ได้พาทำความสะอาดเลยโรงเรียนรกมากเลยตรงนั้นมีขยะเศษใครก็ไปเผาไม่รู้ครับข้างสนามเด็กเล่นน่ะ อันตรายก็อันตรายเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก ประธานนักเรียนไม่ทำตามนโยบายเลย ยังไงลูก ทำไมทีนี้ ไม่ต้องเลือกใช่ไหมไม่ได้เลือกได้ไหม หรือจะเลือกอีกครั้งก็แล้วแต่ ใช่ไหมครับ แล้วแต่คนเลยนะครับ เขาได้ทำตามไหมนะครับได้ทำตามก็ดีใช่ไหมถ้าไม่ทำตามก็พิจารณาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ นะครับ เอามาดูขั้นตอนการเลือกตั้งขั้นตอนแรก นะครับ ยื่นหลักฐาน นะครับยื่นหลักฐานแสดงตนว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สอง ลงลายมือชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือในบัญชีรายชื่อ นะครับ สามพอลงลายมือชื่อชื่อเสร็จก็รับบัตรเลือกตั้งแล้วก็เข้าคูหากา คนที่ชอบ นะครับ เบอร์ห้าขั้นตอนที่ห้า <laughs> ไปเบอร์ห้าพอละ โอ้ยนะครับขั้นตอนที่ห้านำบัตรหย่อนลงหีบด้วยตนเองอย่าให้ใครไปหย่อนให้นะอย่าให้ใครรู้นะครับเก็บไว้แล้วก็ตามขั้นตอนเขาแล้วก็หย่อนเองนะลูก อ้าวทีนี้ก่อนมาดูเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์คุณครูจะไม่ให้ดูขั้นตอนของการเลือกตั้งนะครับความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งกันบ้างเนาะ นะครับ คร่าวๆคลิปนี้สั้นๆ
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ เมื่อท่านเดินทางไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้ท่านลงชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตร เพื่อรับบัตรเลือกตั้งสองใบ ประกอบไปด้วยบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต และบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หลังจากนั้นท่านจะต้องนำบัตรเข้าไปในคูหา และทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องหมายเลขผู้สมัคร และพรรคการเมืองในบัตรเลือกตั้ง เพียงหมายเลขเดียวต่อหนึ่งใบ และพับบัตรเลือกตั้งมิให้คนอื่นทราบ แล้วจึงนำลงไปหย่อนในหีบเลือกตั้งด้วยตนเอง แต่หากท่านทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาท ไม่ใส่เครื่องหมาย หรือกากบาทเกินจำนวน หรือใส่ข้อความอื่นๆ บัตรนั้นจะเป็นบัตรเสีย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
อ่านะครับ อันนี้ก็คือ ที่พวกเราได้รู้นะครับ การเลือกตั้ง การเลือกตั้งนะครับ ซึ่งอนาคตการเลือกตั้งมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ให้พวกเราได้ติดตาม ติดตามและก็ติดตามนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนั้นนะครับ สมัยรัชกาลปัจจุบันเนี้ยใครรู้รัชกาลปัจจุบันเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่แล้ว รัชกาลที่ สิบ อ่า ถูกต้องนะครับ สถาบันในสังคมไทยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีบทบัญญัติเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไว้ เช่น พระมหากษัตริย์จะทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ กล่าวหาหรือฟ้องร้องก็มิได้นะครับนักเรียน นะครับ พระมหากษัตริย์เรานะครับ เป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้เลยนะ จะฟ้องร้องก็มิได้นะครับ อันนี้ก็ให้พวกเราจงจำใส่ใจไว้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่อดีตการมานะครับ สมัยประวัติศาสตร์อย่างเนี้ยนะครับ พระองค์ก็ทรงได้ นะครับ เสียสละนะครับ บรรพบุรุษของเราพร้อมกับบรรพบุรุษหลายๆท่านนะครับ เห็นไหม เพราะปัจจุบันนะครับ ก็ทรงดำอยู่ดำรงอยู่ในฐานะนี้นะครับ จะละล่วงละล่วงละเมิดมิได้นะครับ อ้าว อันต่อมานะครับ ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เนาะ ทรงใช้อำนาจอธิปไตยนั้นเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครอง ก็คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร แล้วก็อำนาจตุลาการ นะครับ เห็นไหม พระองค์ไม่ใช่อำนาจอำเภอใจนะ พระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก นะครับ ทรงนับถือพระพุทธศาสนา ยึดหลักทศพิธราชธรรม และทรงอุปถัมภ์ศาสนาอื่นในประเทศไทยด้วยนะครับ พระองค์นับถือพระพุทธศาสนาเนาะ แต่พระองค์ก็อุปถัมภ์ศาสนาอื่นในประเทศไทยเราด้วยนะครับ ทุกศาสนา ที่เป็นคนไทยเป็นอะไรเนี่ย นับถือศาสนาอะไร พระองค์ก็รักหมด นะครับ รักหมดทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงให้ความสำคัญ เรามาดูเรื่องความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทยนะครับ อ่า ทรงดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวไทยเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ รวมทั้งพิธีกรรมและประเพณีต่างๆด้วยนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย ทรงสนับสนุนด้านการศึกษา ทรงส่งเสริมด้านความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นตัวแทนของประเทศในการเจริญสัมพันธไมตรีกับประมุขของชาติต่างๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของสถาบันเนาะที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญนะครับและก็เห็นถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เราจะต้องให้ความสำคัญของสถาบันหลักทั้งสามสถาบันหลักนี้นะครับอ้าวต่อมานะครับคุณครูก็จะให้ทำใบงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะครับเราได้ความรู้อะไรเมื่อกี้แล้วนะครับให้นักเรียน ทำลงในใบงานนี้นะครับคำชี้แจงนะครับ ใบงานของเรามีสองตอนนะครับมีสองตอนตอนที่หนึ่งเนี่ยให้นักเรียนพิจารณาข้อความแล้วขีด ถูกต้องการปฏิบัติตนที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมของการเป็นพลเมืองที่ดีช่องไหนเหมาะสมก็ติ๊กเหมาะสมช่องไหนไม่เหมาะสมก็ติ๊กไม่เหมาะสมนะครับอ่านแล้วก็ติ๊กนะครับ แล้วก็มาที่ตอนที่สองให้เรียนตอบคำถามให้ถูกต้องเช่นข้อหนึ่งความสำคัญของการเลือกตั้งคืออะไรแบบเนี้ยนะครับ เห็นไหม ความสำคัญของการเลือกตั้งคืออะไร เราก็ เขียนลงไปนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็รวบรวมให้หัวหน้าส่งนะครับ หรือนะครับใครที่สนใจเรียนเพิ่มเติมก็ให้อ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ อ้าวเราลากันไปด้วยคลิป คลิปไหนดีล่ะ <laughs> เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ เดิม นะครับแล้วเราเจอกันใหม่ครับป สี่ ในคาบต่อไปครับ สวัสดีครับ
เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ เลือกคนดีมีอุดมการณ์มีความสร้างสรรค์
บ๊ายบาย
จากหนึ่งเสียงรวมกันเป็นล้าน มารวมใจกัน หลากสิทธิ์เราก็มีหลากเสียง ทุกเสียงก็มีความสำคัญ อาจจะคิดแตกต่างกันไป แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มาเถอะมามารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตย